โอ้โห กดไปครับผม เฮ้ยอยากเติมเกมจังเลยทุกคนมีร้านแนะนำผมหรือเปล่านะครับผม ซึ่งถ้าทุกคนไม่มีผมมีนะครับผมก็คือร้านที่มีชื่อว่าจูนปิโกะนะครับผมร้านนี้นะครับผมจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนแล้วนั่นเองนะครับผมและเครดิตนะครับผมมีตั้งแต่หลักร้อยไปถึงหลักล้านเลยนะทุกคนนะปลอดภัยมั่นใจได้แน่นอน 100% นะครับผมแล้วก็ไปสุ่มเกลือกันนะทุกคนอย่าลืมกันนะทุกคนนะเติมเกมจูนปิโกะนะทุกคนนะจูนปิโกะ ก็กราบสวัสดีสวีดัตทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเราก็จะมาทำคอนเทนต์ที่ผมไม่อยากทำเท่าไหร่นะครับผมก็คือการที่เราจะมาเสี่ยงดวงกันละกันนะครับผมสำหรับกิจกรรมค้อนนะห้าวเทียนะทุกคนนะซึ่งทุกคนก็น่าจะเห็นอยู่แล้วนะว่าปกคลิปนะครับผมเราจะดวงเกินหรือดวงดีนะทุกคนนะผมต้องจะแบบสวดมนต์มา9วัดแล้วตอนนี้นะฮะบอกอยากได้มากๆนะผมสำหรับ skin ถังฮ่าวนะทุกคนนะรวมถึงกระดูกวิญญาณครับผมแต่ผมเป็นคนที่ชอบวัดดวงไงผมก็เลยจะมาแลกนะครับผมสำหรับ Lucky Black นะครับผมโอ้โหก็คือกระเป๋าดวงดีๆอะไรประมาณนั้นบอกเลยว่าต้องเป็นของเรานะครับผมสำหรับ skin ถังฮ่าวนะฮะและรวมถึงกระดูกวิญญาณ 10,000 ปีนะครับผมและวงแหวน 50,000 ปีขอเถอะครับ3อย่างนี้จงมาให้ผมสักทีนะครับผมต้องกราบ GM งามๆเลยครับถ้ามาเนาะซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะไปสุดแน่นอนนะครับผมก็คือเหมาหมดเลยครับผมดูครับผมจะเอาให้หมดนะฮะเห็นไหมมีเท่าไหร่ผมใส่สุดนะฮะคือเราเป็นสายวัดดวงอยู่แล้วครับทุกคนเราก็ต้องไปให้สุดใช่ไหมล่ะ มาดิมาดิแลกต่อดิครับผมไม่มีก็เอาแลกสิครับผมก็เติมแลกไปเลยก็เติมแลกไปเลยทำไมยอเราใจอยู่แล้วทุกคนเราก็ใส่แลกไปเลยครับทุกคนมา มีทั้งหมด97ใบครับผมหรือ97ถุงนั่นเองนะฮะมาดูซิว่าเราจะได้อะไรบ้างทุกคนสำหรับถุงนี้นะฮะมี skin ถังฮ่าวมีกระดูกวิญญาณ 10,000 ปีนะครับผมและรวมถึงวงแหวน 50,000 ปีนะครับผมกล้าพูดเลยว่าตอนนี้ยังไม่มีตัวละครแต่ขอ skin ก่อนได้ไหมถ้า skin มาผมกล้าสุ่มแน่นอนครับผมตอนนี้ผมกำลังงกของอยู่ตอนนี้ผมกำลังงกของอยู่นะฮะแต่ขอมาได้ไหมถ้ามานี่คือผมจะไปต่อให้นอนนะทุกคนนะก็ก่อนที่ไปกดแล้วกันขอคนละ1ไลค์แล้วก็1 subscribe แล้วกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปกดไปเลยใบแรกกันก่อนนะผมนี่ประเดิมกันไปก่อนประเดิมน้ำจิ้มกันไปก่อนนะจ๊ะใบที่2ครับผมอันที่3ไปรัวๆไปรัวๆเอ้ยโอเคได้ตั๋วสุ่มมา1ใบนะครับผมก็ยังได้อยู่ไหมยังถือว่าได้ไหมอันนี้ถือว่าได้ไหมกดไปโอเคกดไปโอเคตั๋วสุ่มมาอีก2ใบแล้วครับผมตอนนี้ตั๋วสุ่ม2ใบนะฮะตอนนี้ตั๋วสุ่มออกมารัวๆผมแล้วก็รวมของจิปาถะนะครับส่วนตัวเนี่ยคือ3นะต่อให้มันได้มาก็ไม่เป็นไรหรอกแต่คือส่วนตัวไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ไงอยากได้3วนทุกคนไป ตอนนี้ทุกคนพิมพ์แล้วบอกว่าจะอย่าลีลาอย่าลีลาได้ไหมอย่าลีลาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์ช็อตนี้โอ้โหแม่งไม่อยากกดอย่างนี้เลยว่ะกดอย่างนี้มันหมดไวเกินอ่ะมันรู้สึกว่าตัวเองแบบมันไม่ได้หาอะไรตอนนั้นโอเคได้กล่องสมุนไพรมา1อันนะครับโอ้โหเมื่อกี้ยังดวงดีได้กล่องสมุนไพรแต่กดแบบนี้ได้กล่องสมุนไพรทุกคนกดแบบรัวๆมันไม่ได้หายเลยจริงๆเฮ้ยกระดูกวิญญาณมาหน่อยดิกระดูกวิญญาณ กระดูกวิญญาณ skin โอ้โหเงียบ เงียบกิบบลองสะแอบพ่อนุ่มโอ้โห ไปไหนแล้วโอเคผมพันปีมาทำไมให้ไอ้บ้านนาเหรอน้องแม่งเงียบอีกแล้วรีก่อนรี หมดไป30กล่องอย่างไว โอเคตัวซุ่มมา1ใบโอ้ยเหนื่อย โอเคไปทีละครั้งเหมือนเดิม มาไหมโอเคตัวซุ่มอีกแล้ว ไม่ต้องการแล้วตัวซุ่ม ไม่ต้องการแล้วตัวซุ่ม ตัวซุ่ม ตัวซุ่มไม่เอาแล้วไม่จะพูดทำไมตัวซุ่มวะเราต้องบอกว่า skin ถังฮ่าวสิ skin โอเคต่อไปเราจะมากดรัวๆทุกคน10กล่องว่าจะได้อะไรกดไปยาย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 โอเค เกลือ <laughs> สรุปแล้วค่อยๆกดดีกว่ามั้ง GM เผื่อ GM ยังไม่ได้ใส่ไว้ในกล่องไงปรับเข้าไปเรียนแม่งเอ้ยทำไมมันดวงเกลือจังวะวันเนี้ยเฮ้ยถามจริงเหอะขอไม่ได้หรอถังเฮา skin หอมมาเถอะผมจะปั้นตัวไอ้แก้วโหดเลยเว้ย ได้ไหมขอกระดูกก็ได้กระดูกก็ได้โอ้โหกระดูกก็ยิ่งยากกว่าเดิมอีกมั้งเนี่ยดูจากทรงแล้ว โอ้โหแม่งไม่มาจริงๆว่ะทุกคนเฮ้ยมันจะหมดอยู่แล้วเนี่ยผมสุ่มเซิร์ฟจีนนะผมก็ไม่เคยได้ skin เลยเว้ยพูดจากใจเลยครับได้แต่ตั๋วสุ่มเนี่ยไม่เคยได้ skin เลยผมพูดแบบเล่นเซิร์ฟจีนมาทั้งชีวิตอะไม่เคยได้เลยครับเซิร์ฟตรงไต้หวันเนี่ยไม่มาเลยฮะ มันมีจริงๆมันเนี่ยกูถามจริงเหรอไม่ได้ใส่ไปเนี่ยมันเนี่ยจะพูดแบบนี้ก็ไม่ได้เนาะเพราะคนอื่นเขาก็ได้กันหมดยกเว้นผมเนี่ยโอ้โห หรือมันเป็นเพราะอะไรวะเนี่ยตอนเนี้ย มันจะหมดอยู่แล้วเนี่ยโอ้โห90คลิปมันอาจจะไวนะทุกคนนะแต่ผมเก็บมาโคตรนาน
Okay.
ผมเก็บมาโคตรนานโอ้โห10กล่องสุดท้ายโอ้ my god โอ้โหกดไปครับผมเฮ้ยโอ้โห แม่งไม่มาว่ะนึกว่าจะดีใจนึกว่าเห็นอะไรแบบโอเค โอ้ย โอ้ยโอ้ย1กล่องสุดท้ายครับผม ถ้าได้มาจะเป็นอะไรที่ดีมากถ้าไม่ได้คือจะไม่ดีเลยเปิดไป ตามนั้นครับท่านผู้ชม
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.